สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะมาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ เรามาเรียนเรื่องระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องระบบพิกัดฉาก 2 มิติมาแล้วเนาะ ซึ่งเรารู้จักแกน x และแกน y เป็นอย่างดีเนาะ ส่วนมากเราจะเข้าใจว่าแกน x เป็นแกนในแนวนอนใช่ไหมคะ แล้วก็แกน y เป็นแกนในแนวตั้งใช่ไหมคะ และมาในฝั่งขวาจะเป็นค่าบวก ซึ่งมีจุดกึ่งกลางเป็นจุด O ค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นค่าบวกและฝั่งซ้ายของแกน x จะเป็นค่าลบใช่ไหมคะ แกน y ก็เช่นกัน ข้างบนจะเป็นค่าบวกใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นค่าลบนั่นเอง อันนี้คือพิกัดฉากที่เป็น 2 มิติ นั่นคืออยู่ในระบบแกน x และแกน y ทีนี้เรามาดูในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง มาดูอันแรก เขาบอกว่า x กับ x prime ตัวนี้นะคะ เส้นตรง x กับ x prime ตัวนี้ แล้วก็ y กับ y prime แล้วก็ z กับ z prime ตัวนี้เป็นเส้นตรง 3 เส้น ที่ตั้งฉากกันที่จุด O ตัวนี้เราเรียกว่าจุดกำเนิดนะคะ เราเรียก O ตัวนี้ว่าจุดกำเนิด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า origin เราเรียกจุดจุดนี้นะคะ จุดที่เส้นตรง x เส้นตรง y แล้วก็เส้นตรง z มันตั้งฉากกันนะคะ และทีนี้เส้นตรง x กับ x prime เรียกเส้นตรง x กับ x prime ว่าแกนพิกัด x ตรงนี้เราเรียกว่าแกนพิกัด x นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าแกน x นั่นเอง และเรียกเส้นตรง y y prime เส้นตรงนี้เราเรียกว่าแกน y แล้วก็เส้นตรง z z prime ตัวนี้เราเรียกว่าแกน z ดังนั้นถ้าเราเห็นเส้นตรงนี้แล้วมี x x prime ให้เราเรียกนี้ว่าแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะคะ ซึ่งตัดกันและตั้งฉากกันที่จุดอะไรคะ จุด O ภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด origin นะ ทีนี้ แล้วจะมีรังสีเกิดขึ้นนักเรียนเห็นไหม รังสี O O ไปทางไหน O ไปทาง x รังสี OX เรียกว่าเป็นแกน x ทางบวก จากนี้มาเนี้ยเราเรียกว่าทางบวก แล้วก็ OY มาเนี้ย เราเรียกว่าแกน y ทางบวก แล้วก็เรียก OZ ที่มาฝั่งเนี้ยเราเรียกว่าแกน z ทางบวกนะคะฉะนั้นให้เรารู้ได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามกันจะเรียกว่าแกนลบใช่ไหมคะนั่นก็คือ O ไป x พามตัวนี้เป็นแกน y ก็เช่นกัน OY ฝั่งนี้เป็นบวก และ OY พามตัวนี้จะเป็นลบ แกน z ก็เช่นกันค่ะ ขึ้นข้างบนจะเป็นบวก ส่วนข้างล่างที่เป็น z พามจะเป็นลบ นะทีนี้เขาบอกว่าโดยทั่วไปมักจะเขียนแกน x แกน y แกน z ทางบวกเท่านั้น ซึ่งทางลบจะไม่เขียนจะไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ เห็นไหมคะ z ตัวนี้ความจริงแล้วฝั่งนี้เป็น z ทางบวกใช่ไหมฝั่งนี้เป็น z ทางบวกดังนั้นตรงข้ามจะเป็น z อะไรคะ z พามแต่เราไม่เขียนเนาะฝั่งนี้เป็น y ทางบวกตัวนี้ก็จะเป็น y พาม ฝั่งนี้เป็น x ทางลบตัวนี้ก็จะเป็น x พามนั่นเองซึ่งเราละไว้ในฐานที่เข้าใจคือเราจะไม่เขียนฝั่งที่เป็นลบนะเราก็เลยได้แกนนี้ออกมา ครูจะให้นักเรียนดูจากโปรแกรม GeoGebra นะคะที่แสดง รูป3มิติให้ดูนะคะ ที่เป็นแกน3มิตินะ เห็นไหม แกน3มิติเราจะสังเกตเห็นว่าสีแดงเป็นแกนอะไรคะสีแดงเป็นแกน x นะคะ สีเขียวของเราเป็นแกน y แล้วก็แกน z ของเรามันจะ ตั้งฉากตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะให้เราลองสังเกตดูดีนะคะรูปสามมิติสามารถหมุนได้ เราจะเห็นว่าแกน x กับแกน y ตัดกันในแนวราบใช่ไหมคะตัดกันในแนวราบและทีนี้ก็มีแกน z มาตัดอันนี้คือเป็นรูปร่างสามมิตินะคะ จะเห็นว่าแกน x ของเราจะมีฝั่งที่เป็นบวกก็คือฝั่งนี้ และฝั่งตรงข้ามข้างหลังก็จะเป็นลบ และแกน y ของเราจะมีฝั่งที่เป็นบวกในฝั่งขวาและฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบใช่ไหมคะและแกน z ของเราข้างบนก็จะเป็นบวกข้างล่างก็จะเป็นค่าลบนั่นเองนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างรูปสามมิติเนาะให้พวกเราได้ดูเห็นได้ชัดเจนนะคะ กลับมาเนื้อหาของเราทีนี้ จากแกน x แกน y และแกน z ที่กำหนดขึ้นนะคะจากแกน x แกน y แกน z ที่กำหนดขึ้น เรา กำหนดขึ้น3ระนาบเรียกว่าระนาบอ้างอิงนะคะ ระนาบอ้างอิง ดูในภาพนะคะ เรียกระนาบที่กำหนดในแกน x นะแกน x และแกน y ตัดกันเห็นไหมคะ แกน x และแกน y ตัดกันที่ระนาบตัวนี้ใช่ไหมคะ เราเรียกระนาบนี้ว่าระนาบอ้างอิง x y หรือให้เรียกสั้นๆว่าระนาบ x y ข้างแล้วทีนี้ระนาบที่กำหนดด้วยแกน y และแกน z กำหนดด้วยแกน y และแกน z เห็นไหมคะ ตัดกันตรงนี้ ดังนั้นก็จะมีระนาบเกิดขึ้นเป็นแผ่นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าระนาบอะไรคะ yz ระนาบ yz นะคะ และอีกอันนึงเราเรียกระนาบที่กำหนดด้วยแกน x และแกน z ว่าระนาบอ้างอิง xz นี่นะ แกน x กับแกน z ตัดกันตรงนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นระนาบที่เกิดขึ้นก็จะเป็นระนาบ xz นั่นเอง ระนาบ xy ระนาบ yz และระนาบ xz ทั้ง 3 ระนาบจะแบ่งระบบพิกัดฉากมิติออกเป็นกี่บริเวณคะ กี่บริเวณ 8 บริเวณ8 บริเวณมีอะไรบ้าง แบ่งออกเป็น 8 บริเวณ นั่นก็คือเหนือระนาบ เหนือระนาบจะมีอยู่ 4 บริเวณ นั่นก็คือตรงนี้ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ และใต้ระนาบ xy อีก 4 ก็คือข้างล่างตัวนี้นะคะ 1 2 3 4 เราเรียกว่า อัฒภาค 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 ภาษาอังกฤษก็คือ octant นะคะ เราเรียกแบบนี้ ก่อนหน้านี้พวกเราเรียนในระบบพิกัดฉากที่เป็น 2 มิติแบบนี้ เราเรียกว่าอะไร จตุรภาค ใช่ไหมคะ จตุรภาคหรือภาษาอังกฤษคือ quadrant ใช่ไหมคะ quad ที่แปลว่า 4 นะ quadrant quadrant ที่ 1 quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 3 แล้วก็ quadrant ที่ 4 ทีนี้ถ้าเป็นอัฒภาคก็จะมีอยู่ 8 เนาะ ก็จะมีฝั่งที่อยู่ข้างบน 4 จุด 4 ส่วน แล้วก็ฝั่งที่อยู่ข้างล่าง 4 ส่วนนั่นเองทีนี้ให้พวกเราจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอีกนะคะ ตัวนี้คือระนาบที่เกิดขึ้นนะคะจำได้ไหมเอ่ย แกนสีแดงของเราเป็นแกนอะไรคะ แกนสีแดงของเราเป็นแกน x ใช่ไหมคะ แกนสีเขียวเป็นแกน y และก็แกนสีน้ำเงินเป็นแกน z ดังนั้นระนาบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ระนาบ นั่นก็คือระนาบที่แกน x แกน y ตัดกันเราเรียกว่าระนาบ x y ใช่ไหมคะ ก็คือระนาบสีขาวๆที่พวกเราเห็นนี้ เห็นไหมคะ สีขาวๆที่ตัดแบบนี้ ตัวนี้คือระนาบ x y นะคะ ทีนี้ระนาบที่เกิดจากการตัดกันของแกน x กับแกน z ตัดกันเกิดเป็นระนาบสีอะไรคะ x กับ z ตัดกัน อันนี้แกน x กับแกน z ตัดกันก็เป็นระนาบสีเขียวใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าระนาบ xz นะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวเรือลางลางๆเนี่ยตัวเนี้ยคือระนาบ xz นะคะ และอีกตัวก็คือระนาบที่เกิดจากการตัดกันของแกน y ก็คือสีเขียวตัวนี้นะคะ การตัดกันของแกน y กับแกน z เกิดเป็นระนาบสีอะไรคะ สีชมพู เห็นไหมคะ เป็นระนาบสีชมพู ดังนั้นนะคะ ระนาบตัวนี้นะคะ ทั้ง 3 ระนาบจะแบ่งแกนพิกัดออกเป็นกี่บริเวณนะคะ เมื่อกี้ 8 บริเวณก็คืออันนี้คือบริเวณที่ 1 ใช่ไหมคะ ข้างหลังก็เป็นบริเวณที่ 2 3 4 แล้วก็มีข้างล่าง ข้างล่าง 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 นี่ไงคะ ฝั่งนี้จะเป็น 1 2 3 4 นะคะ วนไปเรื่อยๆ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 8 บริเวณนะคะ อันนี้คือเราเรียกว่าออกแตนนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้จักระนาบแล้วใช่ไหมคะ รู้จักแกน x แกน y แกน z ฝั่งบวกฝั่งลบ ทีนี้เราก็มาดูว่าจุดพิกัดคืออะไร จุดพิกัดที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะ ลองดูความหมายของมันก่อนนะคะ ก็คือเมื่อกำหนดจุดเป็นจุดใดๆ จุด P นะกำหนดจุด P เป็นจุดใดๆ ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ สามารถระบุพิกัดคำว่าพิกัดภาษาอังกฤษก็คือ coordinate นะคะ สามารถระบุพิกัด P โดยใช้จำนวนจริง 3 จำนวนเรียงกันนะคะ เรียงกันตามลำดับหรือเรียกว่า 3 สิ่งอันดับ คุ้นๆไหม ตอนเราอยู่ม.ต้น เราเรียกสิ่งที่มันมี 2 สิ่งเนี่ย เราเรียกว่าอะไร คู่อันดับใช่ไหม x y อย่างเงี้ย อันนี้เราเรียกว่าคู่อันดับ ใช่ไหมคะ ทีนี้พอมันมีแกนอะไรมาเพิ่มคะ พอมันมีแกน z มาเพิ่ม ดังนั้นมันก็เลยต้องมี 3 ตัวเราเรียกว่า 3 สิ่งอันดับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิกัดก็ได้นะคะ บางครั้งเขียนจุดและพิกัดกำกับไว้ด้วยกันเป็นจุดในที่นี้เราเรียกจุดนี้เป็นจุด P เนาะ P X Y Z P X Y Z ลองไปดูในรูปสามมิติของเราสิ นี่ นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของจุดที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนเห็นจุดตรงนี้ไหมจุดสีฟ้าๆตรงนี้ เนี่ยตรงจุดสีฟ้าๆตรงนี้ จุดสีฟ้าๆนี้มันเกิดจากระบบมันเกิดจากแกน3มิติใช่ไหมคะ แกน3มิติประกอบด้วยแกนอะไรบ้างแกน x แกน y แล้วก็แกน z ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าจุดนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนเราก็ดูว่าจุดนี้มันวิ่งไปชนที่แกน x ที่ค่าเท่าไหร่อ่ะ อันนี้นะคะเป็นภาพฉายนักเรียนเห็นไหมคะตัวที่เป็นขีดขีด เป็นขีดขีดเป็นเส้นประตัวนี้คือภาพฉายฉายยังไงฉายให้เราเห็นว่า จุดของเรามันวิ่งไปชนแกน x ที่เลขอะไรคะ เลข3ใช่ไหมคะและจุดนี้วิ่งไปชนแกน y ที่เลขอะไรคะเลข3และก็วิ่งไปชนแกน z ที่เลขอะไรคะเลข3ดังนั้นแน่นอนว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดอะไรคะ จุดนี้เป็นจุด พิกัด3 3 3เห็นไหมคะจุดนี้เป็นจุดพิกัด3 3 3นะคะนี่ค่ะคือตัวอย่าง ทีนี้ให้เราลองมาพิจารณาว่า เมื่อ x นะคะเมื่อ x เป็นจำนวนจริงบวกเนี่ยค่า x ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกนะถ้ามันเป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าจุด P อยู่ห่างจากระนาบ yz ไปตามแนวแกน x ทางบวกเป็นระยะ x หน่วยมันเป็นถ้า x เป็นจำนวนลบถ้า x เป็นจำนวนลบ นั่นหมายความว่า จุด P อยู่ห่างจากระนาบ x y ไปตามแนวแกน x ทางลบคือไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้กี่หน่วย2หน่วยใช่ไหมคะ โดยเป็นระยะของมันก็คืออะไรคะ2หน่วยนั่นเองแต่ว่าค่าของมันจะต้องเป็นลบ ในที่นี้ค่าของมันเป็นลบ หมายความว่ามันมาทางลบ มันก็เลยเป็นลบแต่ถ้ามันมาทางบวกค่าของมันจะเป็นอะไรคะ จะต้องเป็นบวกนั่นเองทีนี้ก็เดาได้ไม่ยาก เดาได้ไม่ยากถ้า y ของเราเป็น3ดังนั้น จุด P ของเรามันห่างจาก y มาเท่าไหร่ ห่างจาก y มาทางบวกเท่าไหร่คะ3ใช่ไหมคะถ้า y ของเราเป็นลบ2นั่นคือแสดงว่า y จุด P ของเราอยู่ห่างจาก y มาในแนวจากแกน y มากี่หน่วยคะ2หน่วยในแนวแกนลบนะคะ และเมื่อ x เป็น0แสดงว่า จุด P จะต้องอยู่ในระนาบ จุด P อยู่ในระนาบ yz นะ จุด P ก็คืออยู่บริเวณนี้ ที่แน่ๆคือมันจะต้องไม่มาฝั่งนี้แน่นอน แล้วก็ไม่ไปฝั่งลบแน่นอนนะคะ ต่อไปเมื่อ y เป็นจำนวนจริงบวกเหมือนเดิม แสดงว่าจุด P อยู่ห่างจากระนาบ xz ไปตามแนวแกน y ทางบวกเป็นระยะ y หน่วยเนี่ยค่ะที่ครูพูดถึง ว่าถ้าเป็นบวกแสดงว่าจุด P จะต้องห่างจาก y มาในแนวแกน y ใช่ไหมคะ มาฝั่งบวก แต่ถ้ามันเป็นลบแสดงว่ามันไปฝั่งทางลบ เท่าไหร่กี่หน่วยก็ว่ากันไป สมมุติว่า y เป็นลบ4ดังนั้นไปทางลบกี่หน่วยคะ4หน่วย ถ้า y เป็น4ดังนั้นไปทางลบไปทางบวกเท่าไหร่4หน่วยนั่นเอง และ y เป็น0แสดงว่า จุด P อยู่บนระนาบ xz นั่นเอง ค่า z ก็เช่นกันค่า z ก็เช่นกัน ถ้า z ของเรา z ของเราเป็นบวกแสดงว่ามันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะขึ้นไปกี่หน่วยก็ขึ้นอยู่กับค่าบวกอะไรเช่นบวก3แสดงว่าขึ้นไป3หน่วยใช่ไหมคะแต่ถ้า z เป็นลบ3ดังนั้นแสดงว่าลงมากี่หน่วย3หน่วยนั่นเองและถ้า z เป็น0หมายความว่ามันจะต้องอยู่บริเวณนี้แน่นอนระนาบอะไรคะระนาบ xy นะคะ ดังนั้น ถ้า z เป็น0แสดงว่าจุด P นะ อยู่ บนระนาบ xy นั่นเอง บางครั้งจะเขียนจุดและพิกัดกำกับไว้ด้วยเป็น P x y z เรานิยมเขียนแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างการเขียนจุดลงบนพิกัดฉาก3มิตินะคะ นักเรียน สังเกตว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูจุดให้เรามาทบทวนกันก่อนว่า สีแดงคือแกน x ใช่ไหมคะ สีเขียวคือแกน y แล้วก็สีน้ำเงินของเราคือแกน z ทีนี้จุดสีดำๆที่ปรากฏขึ้น เขาบอกว่าเป็นจุดพิกัด1 -3 2นั่นหมายความว่าอะไรคะ1ตัวนี้เป็นค่า x ใช่ไหมคะ ดังนั้นหมายความว่า จุด P มันอยู่ห่างจากแนวแกน x เห็นไหมคะหยุดห่างจากแนวแกน x มาทางบวกใช่ไหมคะเป็นเท่าไหร่1หน่วยนั่นเองเดี๋ยวหมุนมาดูซิจริงไหม อยู่ห่างจากแนวแกน x มาทางบวก1หน่วยใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นฝั่งลบนะอันนี้เป็นฝั่งบวกของแนวแกน x นะต่อไปลบ3หมายถึงอะไรลบ3ตัวนี้มันคือค่า y ถูกต้องไหมคะนั่นหมายความว่าจุด P มันอยู่ห่างจากอะไรคะแนวแกน y มาทางลบกี่หน่วย 3 หน่วยนั่นเองมาทางลบ 3 หน่วยนะคะ ดูบนเส้นก็ได้เนี่ยค่ะ จุดมันวิ่งไปชนแนวแกน y แล้วก็ z ของเราคือ 2 ก็คือหมายความว่าจุด P อยู่ห่างจากแนวแกน z ไปทางบวกใช่ไหมคะ กี่หน่วยคะ 2 หน่วยถึงได้พิกัดนี้มานะคะ อันนี้เป็นพิกัดฉาก 3 มิติที่ดูเป็นรูป 3 มิติให้พวกเราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกรอบนะคะ 1 ค่า x ของเราเป็น1แสดงว่ามาทางแนวแกน x 1 หน่วย ค่า y ของเราเป็นลบ3แสดงว่าแนวแกน y ไปทางลบ3 หน่วย แล้วก็ z ของเราเป็น 2 แสดงว่าไปในแนวแกน z ทางบวกอยู่ 2 หน่วยนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 10 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 10 จงหาพิกัดของจุด A B C D E และ F และ G นะคะ ว่าจุด A มีพิกัดเป็นอะไรอะจุด A ของเรามีพิกัดเป็นอะไร เราก็มาดูว่า A ของเราเนี่ย อันนี้เป็นภาพฉายนะ ภาพกล่องตัวนี้คือฉายนะ ฉายให้เราเห็นว่าจุด A ของเราเนี่ยมันยิงตรงไปหาแนวแกน x คืออะไรนะอ่ะ A ของเราตรงกับแนวแกน x คือเท่าไหร่คะ มาทางบวกเท่าไหร่ 2 หน่วยใช่ไหมคะ 2 แล้วก็ไปทางแนวแกนอะไรคะ แนวแกน y เป็นเท่าไหร่ ไปชนกับ y ที่ 4 ใช่ไหมคะ แล้วก็กับ z ไปชนที่ z ที่เท่าไหร่ 3 ได้พิกัด A เป็น 2 4 3 นะคะ ต่อไปพิกัด B ของเราพิกัด B ของเรา ตรงนี้ B ของเราไปชนกับแนวแกน x อยู่ที่เท่าไหร่คะ ไปชนกับ x แกน x อยู่ที่ 0 พอดีเนาะ0 y ล่ะ y ไปชนที่ 4 z ล่ะ z ก็ไปดูที่ z เป็นเท่าไหร่ 3 นะคะ3 ต่อไป C จุด C ไหนจุด C จุด C ในแนวแกน x ชนกับ x เป็นเท่าไหร่ 0 ใช่ไหมคะ ชนกับ y ชนกับ y ก็เป็น 0 ที่ y เป็น 0 นะคะ แล้วก็ z เป็นอะไร z เป็น 3 ดังนั้นก็คือพิกัด 0 0 3 เห็นไหมคะต่อไปจุด D จุด D อยู่บนแกน x เท่าไหร่คะ 2 อยู่บนแกน y เท่าไหร่ แกน y เท่าไหร่ จุด D ของเราอยู่บนแกน y เป็น 0 เนาะ ที่ 0 แล้วก็แกน z ของเราเป็น 3 ดังนั้นก็ 2 0 3 นั่นเอง จุด E ไหน E ของเราอยู่ตรงนี้ E ของเราอยู่บนแกน x ที่เท่าไหร่คะ 2 แกน y ก็คือ 0 ใช่ไหมคะ แกน z ก็คือ 0 ดังนั้นก็ 2 0 0 นะคะ จุด F จุด F มีพิกัดเป็นอะไรคะ จุด F มีพิกัดเป็นจุด F ไปชนแนวแกน x เป็น 2 ไปชน y ที่ 4 ใช่ไหมคะ แล้วก็ z ที่เท่าไหร่คะ z ที่ 0 ดังนั้นก็ 2 4 0 แล้วก็จุด G มีพิกัดเป็น G คือจุดนี้นะ จุด G มีพิกัดเป็น ชน x ที่ 0 แกน y ที่ 4 แล้วก็แกน z ที่ 0 นะคะ 0 4 0 นั่นเอง ทีนี้เพื่อจะได้เห็นกล่องนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ครูก็ได้สร้างตัวอย่างที่โปรแกรม GeoGebra ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 10 นะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ 10 จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าจุด A B C D E F G ของเรานั้นอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ จุด A เห็นไหมคะ จุด A 2 4 3 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า A ไปชนแนวแกนอะไรคะ แกน x ก็คือ 2 2 y เป็น 4 แล้วก็ z ก็เป็น 3 นั่นเอง ดูแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้คือตัวอย่างรูปใน 3 มิตินะคะ ที่เหมือนกับตัวอย่างนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 11 เนาะ ตัวอย่างที่ 11 จงเขียนจุด A นะคะ จงเขียนจุด A จุด A ของเรามีพิกัดเป็นอะไรคะ จุด A ของเรามีพิกัดเป็น 2 2 ลบ 1 B คือ 1 ลบ 3 2 แล้วก็ C คือลบ 1 3 3 ทีนี้ให้เขียนลงบนพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ วิธีการเขียนนะคะ เดี๋ยวพวกเรามาดูนี้เนาะ นี่นะคะคือตัวอย่างนะคะในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ ตัวอย่างที่ 11 ของเราเขาให้สร้างจุดใช่ไหมคะ สร้างจุดมา 3 จุดประกอบด้วยจุดอะไรบ้างคะ ก็มีจุด A ใช่ไหมคะ จุด A 2 2 ลบ 1 นะคะ แล้วก็จุด B 1 ลบ 1 1 ลบ 3 2 นะคะ แล้วก็จุด C ของเราก็คือจุดอะไรคะ ลบ 1 3 3 มาดูจุด A ของเราก่อนสร้างนะคะ เป็นการวาดภาพฉายนะคะ ภาพฉายขึ้นมานะคะ กล่องตัวเนี้ยเหมือนเป็นภาพฉายนะคะ A เนี่ยมันอยู่ห่างในแนวแกน x เนี่ย ความห่างจาก O มาในแนวแกน x ในระยะ 2 หน่วยนะคะ แล้วก็จุด A นี้ก็อยู่ห่างในแนวแกน y ในระยะ 2 หน่วยเช่นกัน และนอกจากนั้นจุด A ก็ห่างในระยะแกน z นะคะ 1 หน่วยนะคะ อันนี้คือ A 2 2 ลบ 1 B 1 ลบ 3 2 ตรงนี้นะคะ จุดนี้พอเรามาดูดีๆเราก็จะเห็นว่ามันเป็นชนกับแกน x คือ 1 ไปชนกับแกน y ก็คือ 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ชนกับแกน z ก็แนวตั้งของเราก็คือ 2 นั่นเองนะคะ และจุด C ก็เหมือนกัน จุด C ก็เกิดจากการที่ไปชนแกน x ของเราใช่ไหมคะ มันเป็นลบ1แสดงว่าอยู่ในแกน x ฝั่งลบมา 1 หน่วยใช่ไหมคะ เนี่ยมา 1 หน่วย แล้วก็แกน y มา 3 หน่วย แล้วก็แกน z ขึ้นไปข้างบน 3 หน่วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงตัวอย่าง 3 มิติของตัวอย่างที่ 11 นะคะ ทีนี้ในตัวอย่างที่ 11 ของเรานะคะ ในหนังสือมีนะคะ ในหนังสือจะเป็นรูป 3 มิติให้เราเห็นแต่ว่ามันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวให้เราดูรอบทิศทางแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราดูรอบทิศทางเราจะเห็นว่าจุดตรงนี้นะคะ มันโชว์มันลอยอยู่บนพิกัดฉาก 3 มิติ ซึ่งพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ โดยสรุปแล้วก็จะแบ่งส่วนบริเวณออกเป็น 8 ส่วนเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าจุดตรงนี้มันอยู่บนส่วนไหนเนาะ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะในเรื่องของระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ เดี๋ยวโอเคนะวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย